กี่นับนะคะ
นับที่มีกี่กล่อง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะคะมีหกนะคะ
โอเค ฉะนั้นน่าจะไม่มี
เฮ้ย อันนี้หก
secret
อันนี้หกหนูก็หกขวบนะแม่
เฮ้ยบังเอิญมากเลยอ่ะ อันนี้สร้างอันนี้มาเพื่อมิกิเลย เฮ้ยมาลุ้นกันว่าเป็นตัวอะไร
เอิมหนูน่าจะคิด ชินามอน
เฮ้ยเฮ้ยน่ารัก
ไม่กี่ทาแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับมิกิไปเรื่อยๆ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 
วันนี้เราจะมาแกะกล่องอะไรคะ
ชีนามอนมี
นี
หนูชอบตัว่ชีนามหนูชอบตัว
ชินนามอน
Cinnamon หนูเลยแต่งตัว Cinnamon แม่ชอบตัวอะไร
แม่แม่แม่ชอบคุโรมิแต่ว่าแม่แต่งตัว Cinnamon เป็นเพื่อนหนู เพราะวันนี้เราจะมาแกะกล่องสุ่มชินนามอนกัน
ชิมอน ชินามอน
ชินนามอนชินนามอน
อืมอะไร
กล่องสุ่ม Cinnamon นะคะชินนามอน
แม่เดี๋ยวหนูไปหยิบอันนี้ให้
หน้ากล่องเป็น Cinnamon นะคะ แต่ว่าอันนี้ความคิดแม่คิดเองนะคะ อาจจะเป็นรูปอื่นๆด้วยนะ ชื่ออะไรกันบ้าง คอมเมนต์บอกหน่อย
คิตตี้
นี่ เมโลดี้
คิตตี้
คุโรมิตัวนี้ชื่ออะไรไม่รู้เนาะที่เป็นหมาชื่ออะไร
คิตตี้เอ้ยไม่ใช่ คิตตี้
สกูปปี้ดู
เมโลดี้
สกุปปี้ถูกต้อง อีกตัวหนึ่งใช่ไหม
คิตตี้ เมโลดี้
อันนี้ปอมปอมไหมใช่ไหมชื่ออะไรไม่รู้เนาะ
คิตตี้บอมบอม
แล้วนี่อะไร
แล้วก็ชินามอน
ชินามอน โอเค
แล้วก็คุโรมิแล้วก็ เอิ่ม
โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันเลยดีกว่า
แม่เดี๋ยวหนูไปหยิบอันนี้ให้เดี๋ยวมันค่ะ
ไม่ต้องไม่ขาดค่ะแม่ค่อยๆ แม่จะประณีตที่สุดเท่าที่สุดในชีวิต
ไม่มีตัวแล้ว
อ่า เปิดแล้วว้าว มันเป็นกล่องแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนับกล่องก่อน เป็นกล่องแบบนี้นะคะ นี่ดูก่อน
เรามีกี่นับนะคะ
นับที่มีกี่กล่อง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะคะมีหกนะคะ
โอเค ฉะนั้นน่าจะไม่มี
เฮ้ย อันนี้หก
secret
อันนี้หกหนูก็หกขวบนะแม่
นี่ เฮ้ยบังเอิญมากเลยอ่ะ อันนี้สร้างอันนี้มาเพื่อมิกิเลย อันนี้ไม่น่าจะมี secret นะคะ เพราะว่ามีแบบว่าข้างหน้ามันจะมีหกแบบเนาะแล้วก็
ไม่ชินามอนเป็น secret
อันเนี้ย มันมีหกกล่องพอดี เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าตัวข้างในจะน่ารักขนาดไหนอ่ะ
แม่ชินามอนเป็น secret แม่ชินามอนเป็น secret เพราะว่ามันอยู่ข้างหน้า
อ๋อโอเคอ่ะอ่ะหนูเลือกเลยหนึ่งกล่อง
เอากล่องนี้ก่อนนะคะ
มาม่าลูกอ่ะ
แม่หนูขอเก็บอันนี้กระปุกไว้ได้ไหม
ได้
ห้ามทิ้งนะกระปุกเหรอ
อ่ะ ได้ อ่ะ เดี๋ยวเราเอาอะไรคะ
จะเก็บไว้เสร็จ
อ้าวดูกล่องกันดิ
นี่ดูดูนี่ดูตุ๊กตา
กล่อง
ดูตุ๊กตา
ไหนเอากล่องมาดูก่อน
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอากล่องอื่นมาดูนี่จะแกะอันนี้ไปพลาง
จะเป็นกล่องชินามอน
ๆ นี่ระหว่างนี้แม่ก็จะแกะไปพลาง
ชินามอนชินามอน
ๆ นี่ไงยูมิดูตุ๊กตาสิวันนี้ที่เราได้ตุ๊กตารูปอะไร
อ้าวแล้วมาม่าลูกล่ะ
อยู่นี่
ให้ลูกกินสิ
อ่ะเดี๋ยวเราแกะกล่องนี้ดูก่อน แกะยังไงล่ะเนี่ย อ่านี่นี่เฮ้ยมาลุ้นกันว่าเป็นตัวอะไร
เอิมหนูน่าจะคิด ชินามอน
เฮ้ย น่ารักไหนเอาเอาให้เอาให้เอาให้ผู้ชมดูอุ้ย
อืม
Cinnamon ขี่ก้อนเมฆด้วย เนี่ย น่าจะก้อนเมฆแหละโอ้น่ารัก
แต่มันไม่ แต่ไม่มีการนะคะ
น่ารักน่าเอ็นดูมากเลย
แต่ไม่มีการนะคะเอามานี่ของหนูอันนี้หนูได้เลย
โอ้ยเจ็บ โอ้ย เปิดมากล่องแรก
หนูแกะได้
เปิดมากล่องแรกก็ได้ Cinnamon เลยเนาะ
นี่ยมเฮ้ยอันนี้ตัวอะไร
นี่นี่อันนี้ก็ช้อน Cinnamon
อันนี้ตัวอะไรใช่หรอ
อ้าวตัวแรกเออใช่ใช่เขาไม่มีอันนี้เขาไม่มี secret
ไม่ มันเป็นหน้ากล่อง
กินเปรี้ยวไหมกินเปรี้ยวไหม
แม่ ก็มันอยู่หน้ากล่องแปลว่ามันเป็น
อืม
secret นี่
อ่ะโอเคโอเค
แม่แกะ
อ่ะงั้นแกะตัวต่อไปเลย
แม่ได้ตัวอะไร
มีดูซิได้ตัวอะไรตัวนี้ขอให้เป็นคุโรมิ
ขอให้ หนูก็ขอให้แม่ได้ตัวชีลูกคูลูกนี้เหมือนกัน
ที่แม่ชอบ
ไม่มีการนะพ่อ
อืมขอดูหน่อย
ไม่มีการ์ด
นะเอาเอาเอาคุโรมิเอาเอาดูซิอันนี้ได้เป็นตัวอะไร
ไม่มีการ์ด
นี่เฮ้ย
คิตตี้
คิตตี้
ไม่ได้คิตตี้เหรอไม่นม
ยูมิดูคิตตี้ดิ นี่คิตตี้ อันนี้ได้คิตตี้คิตตี้น่ารักมากเลยอ่ะ
เย่หนูได้ชินามอน
เป็นแบบตัวแบบสีแดงส้มนะดูดิโบคิตตี้แล้วก็
ให้ทายว่าไหนให้ทายว่าไหนน่ารักกว่านะคะ
นั่งเมฆ อืมก็อันนี้สิคะก็หนูชอบอันนี้ค่ะ แล้วก็
ไม่ให้ผู้ชมดู
นี่ไง ฝาฝากล่องเขาก็จะมีบอกว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะ น่ารัก น่ารักมากนะ อ่ะเดี๋ยวมาแกะอันต่อไป
แม่เอากล่องไหน
แกไงร้องอยู่น่ะ
ขอกล่องนี้นะ
ร้องอย่างนั้นน่ะ
อ่ะมิกกี้แกะก่อน
เสาลูก
เออ
แต่ว่า
นี่ไง นี่ไงดูสิ
มีรูตรงนี้
อ่ะโอเค เปิด ว้าวเมโลดี้โอ้ยน่ารัก น่ารักมากเลยคือน่ารักอ่ะ
ไม่ให้
ไหนอะ
เอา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 ให้เอาให้พ่อดูก่อน อ่ะมามามา
เมโลดี้
แพนจุนแพนจุนไรเดอร์ใช่ไหม
เฮ้ย ตัวนี้ถือหัวใจอ่ะ
อืม น่ารักมากเลย
นี่ข้างหลังก็เขียนไว้
เฮ้ย เหมือนกันเลยอะหูเหมือนกันเลยเป็นรูปดาว
อ่ะ
แกะกล่องต่อไปเลยไหม
แกะเลย
อ่ะแกะกล่องต่อไปกันเลยนะคะ สามตัว
แล้วตัวอะไร
นี่เอาเอาให้กล้องดูให้กล้องดู ว้าว ตัวนี้ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ถ้าไม่รู้ต้องให้ทางบ้านคอมเมนต์บอกใช่ไหม
ไหน
มาน่ารัก
โปชาโคเปล่า
พ่อเนี่ยพาแต่ละตัวนี่
ก็เนี่ยมันอ่านว่าอะไรอะ <laughs> ไหนดูดิ เนี่ย โพชาโคเปล่า
อะไรเนี่ย
เนี่ย P O เนี่ย
แม่แม่ได้ตัวไหนไปบ้างบอกนะ
จะอ่ะมิกิ present ซิ present บอกมาซิตัวนี้เป็นยังไงลักษณะ
ก็นิ่มดีนะดูดิมีดาวด้วย
นี่ผมแม่ไม่เอาไปดม
ไม่เป็นไร
นิ่มๆ อ่ะ
อ่ะ present นี่นี่เป็นอะไรลักษณะเป็นอะไร
หมา
เป็นหมาเอาไงอีกอะแกะอีกแยะ
แม่เดี๋ยวจะบอกว่าได้ตัวไหนไปบ้างนะคะ
อยากให้ได้คุโรมิไวๆอ่ะ
แต่สองกล่องนะคะที่ยังไม่ได้
เนี่ยมีรูปอะไรที่ยังไม่ได้
เหลือไหนยังไม่ได้
อันนี้กับ
อ่ะเอายังอ่ะ
โอเค
แกะได้หรือเปล่าอ๋อแกะเองได้แล้วนี่ ใช่ไหม เก่งแล้ว เร็ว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 อ้าวแกะแค่นั้นแหละ ลองเปิดฝาซิเปิดได้ยัง
เปิดไม่ได้หนูยังแกะไม่หมด
ก็มันเปิดแค่เฉพาะข้างบนนี่ กี่ลองแงะข้างบนดูดิ เปิดได้ไหม
ไม่มันเปิดไม่ได้ก็ยังไม่
ไม่ใช่ตามที่แม่บอกไง มันจะมีรูอยู่อ่ะ ลองแกะตรงรูดูดิ
ไม่มันยังแกะไม่ได้ก็ยังไม่แกะพลาสติกออกหนูรู้นะหนูเป็นคนซื้อ
เอดึงเลย เฮ้ย
เย
สีเหลือง
้
มันคือตัวอะไรอ่ะ
ยังไม่เจอคุโรมิตัวนี้ชื่ออะไรปอมปอมใช่ไหม
ปอม
ไหนมาดูสิ
ปอมปอมทำไมตาเป็นแบบเนี้ย
ไหนมาดูสิ
เหลืองให้กล้องดูสิลูก
นี่ไง
อืมว่าตาเป็นยังไง
เนี่ยปอมปอม <laughs> เขียนไว้ข้างหลังว่า ปอมปอมปูเรเนียนนะ <laughs> ปอมปอมมันชื่อปอมปอมอะไรเนี่ย
ปอมปอมบุรินนะ
ใช่ ปอมปอมปูริน
แล้วเดี๋ยวเราเราโชว์ให้เพื่อนๆดูกันนะ
อืม
อ่ะ เหลืออีกกี่ตัว หนึ่งตัว
กล่องเบี้ยว
ไหน ไหนเบี้ยว
เนี่ยกล่องมันเบี้ยวอ่ะ
อ๋อ กล่องนี้เบี้ยว โอ้ย เบี้ยวได้ไงเนี่ย
ไม่รู้
กล่องนี้เบี้ยว ทำไงอ่ะ อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ่ายได้อยู่
ดูซิว่าได้อะไร อ่า โอเค
ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด
หมดแล้วมั้ง
แกะยากจ้ะเราแกะกันเลยนะคะ
สุดยอดไปเลย
เอ้ยได้นะคะ ได้คุณรูมีที่แม่ชอบนะคะ
มองอะไร มองอะไร
ตรงนี้เป็นหัวใจ
มองอะไร
ชื่อว่าอะไรเนี่ย ชื่อว่าอะไรอะ
ไหนมาดู เร็ว เขาก็ชื่อ
หางมีลูกศรด้วย
เขาก็ชื่อคุรุมิไง
ไหนหามีลูกศรไหนเอาเอาดูดิ
นี่ไงห่างมีลูกศรนี่
เนี่ยบอกกล้อง
ตรงเนี้ยเขาเรียกคุโรมิคุโรมิ อ่ะ
โอเค
ไป train กับแม่ใหม่ไหม ฮะอ่าเดี๋ยวไปเรียงกันใหม่ เดี๋ยวไปเรียงให้เพื่อนๆดูก่อนไป
โอเค
ไปเรียงเรียงแล้วเดี๋ยวเรามาโชว์
เลี้ยงตุ๊กตากันมีตุ๊กตาเยอะแยะ
เนาะ อีกทีหนึ่ง
ปิด อันนี้ก็เป็นเมโลดี้ อันนี้เป็นคุรุมิ อันนี้โมโม
อันนี้ชื่ออะไรไม่รู้
โมโม่อะไรล่ะ อันนี้ล่ะ
บอมปอมนะคะ
อืมปอมปอม
อันนี้คิตตี้ อันนี้ Cinnamon
กินิมอนโอ้โหสุดยอดไปเลยนะ น้องก็ร้องอยู่นั่นแหละทุกคลิปเลย
ก่อยได้ปะเนี่ย
กลับอ่ะ
เอาไงต่อล่ะเดี๋ยวมากล่องหน้าดีกว่า ใช่ไหม บอกเพื่อนๆดิ
บอกเพื่อนๆว่าไง อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งติ๊งนะคะ
ติ๊งติ๊งนะคะ
แล้วที่ แล้วก็คลิปหน้าเราไปแกะกล่องสุ่มอะไรอีกอีกไปดูกันได้เลยนะคะ